คุณเคยเห็นเครื่องบินรบที่งดงามและล้ำยุคเสียจนลืมไปเลยหรือไม่ว่ามันคืออาวุธสงคราม เพียงแค่แวบแรกของ Gripen E รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่พุ่งผ่านท้องฟ้าในสีสะท้อนฟ้าอันโดดเด่นก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจของผู้หลงใหลในเครื่องบินและนักวิเคราะห์การทหารทั่วโลกต้องหยุดมอง มันไม่ได้แค่บินแต่มันเฉือนฟ้าด้วยสไตล์แบบบูสที่ที่สวยเกินบรรยายแต่ขออย่าเพิ่งหลงเพราะความงามเพราะใต้เปลือกภายนอกที่เปล่งประกายนี้คือหนึ่งในเครื่องบินรบอัจฉริยะที่อันตรายและคุ้มค่าที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน และตอนนี้โลกทั้งใบเริ่มหันมาจับตาเพราะเจ็ดรุ่นนี้ไม่ได้แค่เป็นเครื่องบินแต่มันคือคำประกาศอขอต้อนรับสู่ Auto Studio ช่องที่พาคุณดิ่งลึกสู่โลกของเครื่องจักรทรงพลังเทคโนโลยีล้ำอนาคตและนวัตกรรมทางทหารที่กำลังเปลี่ยนแปลงนิยามของสงครามยุคใหม่ถ้าคุณชื่นชอบเครื่องบินขับไล่ระบบรบแห่งอนาคตหรือวิศวกรรมที่ท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์ที่นี่คือที่ของคุณอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะสิ่งที่เรากำลังจะเปิดเผยในวันนี้คุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงออกกลับมาที่เจ้าแห่งเวหาคันนี้ Gripen E เคยถูกมองว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ทางเลือกสำหรับประเทศที่มีงบจำกัดเป็นเหมือนน้องเล็กของวงการเมื่อเทียบกับ F สิบหก หรือ F สามสิบห้า แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า ทุกอย่างเปลี่ยนไป Gripen E รุ่นล่าสุดนี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินราคาถูกอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นคู่แข่งที่แท้จริงคู่ปรับที่ต้องจับตามองและในเวอร์ชันที่ไทยปรับแต่งใหม่นี้ด้วยโทนสีสะท้อนฟ้าที่เปล่งประกายบนตัวเครื่องมันไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินมันกลายเป็นไอคอนแห่งเวหาอเพียงแรกเห็นหลายคนอาจคิดว่ามันคือเครื่องบินต้นแบบในงานแสดงเพราะสีมันดูเหมือนหลุดมาจากภาพยนตร์ไซไฟตัวเครื่องยังคงดีไซน์ที่คุ้นตาของ Gripen คือจมูกเรียวปีกเดลต้าขนาดด้านหน้าและช่องรับอากาศยกสูงแต่มันคือสีเมทัลลิกที่ดึงดูดสายตาสีที่ไม่ใช่แค่เพื่อความงามแต่มันถูกออกแบบเพื่อวัตถุประสงค์ทางวิทยาศาสตร์สีสะท้อนฟ้าพิเศษนี้ช่วยลดการมองเห็นด้วยตาเปล่าควบคุมความร้อนของผิวเครื่องในสภาพอากาศร้อนจัดแบบเอเชียและอาจยังช่วยลดการสะท้อนเรดาร์บางรูปแบบได้อีกด้วยเมื่อมองลึกเข้าไปภายใน Gripen นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินหน้าตาดีแต่มันฉลาดเกินใครด้วยเครื่องยนต์เย็นรีแลคทริก เอฟ สี่ร้อยสิบสี่ อี ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับที่ใช้ในซูโปโฮเนียมันให้แรงขับกว่า สองหมื่นสองพัน ปอนด์บนโครงสร้างที่น้ำหนักเบาส่งผลให้มีอัตราแรงขับต่อน้ำหนักที่ยอดเยี่ยมบินเร็วมุนคงบังคับได้อย่างคล่องตัวและยังประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเครื่องบินเจ็ตคู่แข่งหลายรุ่นอและถ้าคุณคิดว่าแค่นี้ยังไม่พอขอเชิญรู้จักระบบเรดาร์ เลวี เอส ศูนย์ห้า แบบพิเศษที่ติดตั้งใน Gripen E มันสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมหอ กัน แม้ในสภาพสงครามอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบร่วมกับระบบวงเล็บเปิดอีเฟอร์แล็กเซอร์เทอร์หรือวงเล็บปิดทำให้สามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนได้โดยไม่ต้องใช้เรดาร์ เรียกได้ว่าถ้าคุณเป็นเครื่องบินล่องหน Gripen มองเห็นคุณก่อน โดยที่คุณไม่รู้ตัวในห้องนักบินก็ล้ำไม่แพ้กัน ไม่มีหน้าปัดเข็มเยอะแบบสมัยก่อนอีกแล้ว Gripen E มาพร้อมพร้อมกับจอสัมผัสพาโนรามาแบบกว้างที่นักบินสามารถปรับแต่งได้ตามภารกิจ คล้ายกับการใช้แท็บเล็ตในห้องนักบินทุกอย่างตั้งแต่การควบคุมอาวุธไปจนถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อยู่แค่ปลายนิ้วสัมผัส และระบบแลภายในช่วยวิเคราะห์ภัยคุกคาม และให้คำแนะนำในสถานการณ์วิกฤตได้แบบเรียลไทม์อพูดถึงอาวุธ Gripen E ไม่ได้มีไว้แค่บินโชว์แต่มันบรรทุกอาวุธหนักได้เต็มพิกัดตั้งแต่จรวดนำวิถีมีเทียแบบยิงไกลเกินสายตา ไปจนถึง อาร์ เอส ที ระยะประชิดระเบิดนำวิถีและแม้แต่อาวุธต่อต้านเรืออย่างฮอบิสลบสิบห้านี้ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่แต่มันคือเครื่องบินโจมตีทางยุทธศาสตร์แบบครบวงจรอ และที่สำคัญคือทั้งหมดนี้มาในราคาที่ต่ำกว่าคู่แข่งแบบครึ่งต่อครึ่งสำหรับประเทศอย่างไทยที่ต้องการพัฒนาอากาศยานขับไล่ประสิทธิภาพสูงโดยไม่พึ่งพางบประมาณระดับมหาอำนาจ Gripen E คือคำตอบที่ทั้งฉลาดและคุ้มค่าเอาสิ่งที่ทำให้ Gripen E รุ่นพิเศษของไทยแตกต่างอย่างแท้จริง คือการที่มันเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบิน แต่มันคือการเริ่มต้นยุคใหม่ของนโยบายป้องกันประเทศ การถ่ายทอดเทคโนโลยีการฝึกฝนภายในประเทศ และการบูรณาการกับระบบเดิมของไทย ทุกอย่างล้วนมีเป้าหมายเดียวสร้างความมั่นคงแบบที่เราควบคุมเองได้คูณความสวยงามของ Gripen E เวอร์ชันไทยปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้แค่สร้างกระแสในหมู่นักบิน แต่แม้แต่ประชาชนทั่วไปก็ยังตกตะลึง บางคนคิดว่าเป็น ซี จี บางคนเรียกมันว่าเหล็กผีที่ทะยานเหนือเมฆและผู้เชี่ยวชาญ พวกเขากำลังปรับแผนอย่างเงียบ ต่อเพราะเมื่อเครื่องบินหน้าตาแบบนี้บินได้จริงยิงได้จริง และราคาจับต้องได้จริง มันไม่ใช่ของเล่น แต่มันคืออาวุธเปลี่ยนเกมตัวจริงอนอกจากความเร็วและความเฉียบคม Gripen E ยังโดดเด่นด้านการดูแลรักษา ด้วยการออกแบบให้มีโครงสร้างแบบแยกโมดูลระบบตรวจสอบอัตโนมัติ และใช้เครื่องมือพื้นฐานทั่วไปในการซ่อมทำให้ทีมช่างสามารถซ่อมบำรุงได้รวดเร็ว และพร้อมพร้อมปฏิบัติการได้ตลอดเวลาสำหรับไทยแล้วนี่คือ พลังเงียบที่สำคัญยิ่ง เพราะหมายความว่าเครื่องบินเหล่านี้จะยังคงบินได้แม้ไม่มีการพึ่งพาจากภายนอกอและถ้าเราย้อนกลับไปยังสิ่งที่ทำให้ Gripen E รุ่นใหม่นี้กลายเป็นกระแสระดับไวรัลคำตอบก็คือ ภาพลักษณ์สีสะท้อนฟ้าแบบเมทัลลิกในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ของไทยไม่ได้มีไว้แค่ให้ดูดี แต่มันคือการพลิกภาพลักษณ์ของเครื่องบินรบยุคใหม่มันหลอมรวมความล้ำ ความลับและความกล้าหาญเข้าไว้ด้วยกันเมื่อมองจากระยะไกลมันกลมกลืนกับท้องฟ้าเมื่อมองใกล้ มันเปล่งประกายดั่งเหล็กที่เคลือบแสงนี้คือสงครามผ่านภาพลักษณ์ที่ชนะก่อนจะยิงกระสุนนัดแรกออแต่ไม่ใช่แค่เรื่องความงาม เพราะสีพิเศษนี้ยังถูกทดสอบทางวิทยาศาสตร์ทั้งในเรื่องของการสะท้อนแสงการลดลายเซ็นความร้อน และผลกระทบต่อการตรวจจับด้วยสายตาและเรดาร์วิศวกรไทยร่วมมือกับทีมจากซาบเพื่อออกแบบพื้นผิวที่ทั้งสวยและรบได้จริง แบบที่ใช้งานได้จริงในสภาพแวดล้อมของภูมิภาคนี้ออก Gripen E ยังเป็นเครื่องบินที่เชื่อมโยงกับระบบรบแบบเครือข่ายได้อย่างไร้รอยต่อ มันไม่ใช่แค่เครื่องบินเดี่ยว แต่มันสามารถทำงานเป็นสมองบินเชื่อมโยงกับระบบเรดาร์ โดรนหรือแม้แต่เรือรบและฐานยิงภาคพื้นดินส่งข้อมูลเรียนไทยสนับสนุนภารกิจทั้งรุกและรับ และกลายเป็นศูนย์กลางของยุทธวิธีแห่งอนาคตในกองทัพไทยอในยุคที่น่านฟ้าในภูมิภาคเริ่มมีความตึงเครียด การที่ไทยมี Gripen E ที่ฉลาดว่องไวและคุ้มค่านี้คือคำประกาศที่นุ่มแต่หนักแน่นเป็นการยืนหยัดอย่างไม่ก้าวร้าว เป็นการบอกว่าเราพร้อมพร้อมและเราไม่ยอมเป็นฝ่ายตั้งรับอีกต่อไปคุณบางคนอาจบอกว่า Gripen E ไม่ล่องหนเท่า F ลบสามสิบห้า หรือไม่เร็วเท่ารูเฟล แต่พวกเขาอาจลืมไปว่าสงครามยุคใหม่ไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขแต่วัดกันที่ ความเข้าใจสนามรบ Gripen E ไม่ใช่ค้อนมันคือมีดผ่าตัดมันไม่ตะโกนขู่แต่มันพูดผ่านการเคลื่อนไหวที่เฉียบคม และเมื่อลงมืออาจารย์ มันลงมืออย่างแม่นยำออกการที่ประเทศไทยเลือก Gripen E พร้อมพร้อมปรับลวดลายเฉพาะตัวนั้นไม่ได้แค่แสดงวิสัยทัศน์ของกองทัพ แต่ยังสะท้อนแนวคิดใหม่ในด้านยุทธศาสตร์การคิดอย่างชาญฉลาดใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ และยืนอยู่ในจุดที่สร้างอนาคตได้ด้วยตัวเองคุณเราได้เห็น Gripen E โฉบเฉี่ยวบนฟ้าไทยบินในแบบโลพาสใกล้พื้นดินบินรวมหมู่เหนือคุณเขาปล่อยไอพ่นสีทองสะท้อนแสงอาทิตย์ในช่วงเย็นมันไม่ใช่แค่การบิน แต่มันคือการประกาศอธิปไตยทางอากาศในแบบที่โลกต้องฟังออและตอนนี้ถึงตาคุณและวิทยุ คุณถ้าคุณรู้สึกประทับใจเห็นแล้วขนลุกหรือนึกไม่ถึงว่าเครื่องบินแบบนี้จะมาจากไทยเราขอเชิญคุณร่วมแสดงความเห็น คอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณคิดอย่างไรกับ Gripen E รุ่นใหม่นี้หรือถ้าคุณจะตั้งชื่อเล่นให้มันคุณจะตั้งว่าอะไร คุณและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม Auto Studio ช่องของเราที่พร้อมพร้อมพาคุณดิ่งลึกสู่โลกของอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีล้ำยุค และนวัตกรรมที่กำลังเปลี่ยนโฉมอนาคตของการป้องกันประเทศอขอบคุณที่ร่วมบินไปกับเราเพราะ Blue Steel in the Sky ไม่ใช่แค่ชื่อของคลิป แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เมื่อความงามหลอมรวมกับพลัง และเครื่องบินขับไล่ธรรมดากลายเป็นตำนานของท้องฟ้าไทย คุณ